สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ถนนมิตรไมตรีนะคะ มิตรไมตรี 8/3 หมู่บ้านกิตติชัย 2 ค่ะ เนื้อที่นะคะ 16 ตารางวา 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว ต่อเติมครัวให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ แถมเครื่องดูดควัน แถมหัวเตาแก๊สค่ะ ด้านหน้าแล้วก็ต่อเติมที่จอดรถนะคะ สามารถจอดรถได้ 1 คัน ห้องรับแขกแล้วก็ทำให้กว้างๆอย่างนี้เลยค่ะ ใส่ไฟ LED นะคะ เป็นกิ่งอยู่ด้านบนนะคะ เป็นโคมไฟค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจที่อยากจะดูบ้านหลังนี้นะคะ นัดเข้ามาได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้นี้เลยนะคะ ห้องน้ำเราก็ตกแต่งใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ ใช้วัสดุเกรด A ค่ะ นี่ค่ะ ครัวอยู่ด้านในนะคะ มีเคาน์เตอร์บาร์ให้ด้วยนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ด้านหลังของบ้านหลังนี้เป็นวิวธรรมชาตินะคะ โล่งๆเลยค่ะ ไม่ติดอะไรกับใครเลย ทำเลดีมากๆ บ้านหลังนี้หันหน้าไปทางทิศเหนือนะคะ ลมพัดเย็นมากเลยค่ะ นี่ชั้นบนค่ะ ชั้นบนประกอบไปด้วย 2 ห้องนอนนะคะ 1 ห้องน้ำ 1 ระเบียงค่ะ ระเบียงด้านหน้าของห้องนอนนะคะ นี่ค่ะ ห้องน้ำสวยงาม ใช้วัสดุเกรด A ทั้งหมดเลยนะคะ คุณลูกค้า ลูกค้าท่านใดสนใจจะยื่นสินเชื่อ ให้เราทำให้นะคะ เราทำให้ฟรีๆเลยค่ะ เราพาทำให้ สามารถกู้เกินได้ด้วยนะคะ บ้านหลังนี้ สนใจใช้เบอร์โทรนี้เลยนะคะ 081-440-5994 นะคะ แอดไลน์ได้นะคะ 0853186868 นะคะ คุณขวัญชีวานะคะ ยินดีให้บริการเลยค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจนัดเข้าชมได้ทุกวันเลยนะคะ ล่วงหน้าสัก1วันก็จะดีค่ะ ขอบคุณค่ะ